สวัสดีกันทุกคนครับ วันนี้มาพบกับมหกรรมที่เรียกว่าแบบไม่เคยมีช่างบาดาลชุดไหนทำไว้ก่อนนะครับ วันนี้เป็นการรวมกันของสมาคมทีมช่างเจาะบาดาล น่าจะตอนนี้น่าจะเป็นทั่วภาคอีสานครับ แล้วก็จะรวมกันเป็นทั่วประเทศไทยครับ วันนี้มาเจาะบาดาลที่โรงเรียนครับ เป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะจะมาทำให้กับสังคม อยากจะมาทำให้กับน้องๆ ในโรงเรียนที่ขาดแคลนในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคครับนำทีมโดยเนี่ยครับคนนี้ครับที่หันหลังให้เราแล้วก็จะมีทีมงานต่างๆครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักครับว่ามีใครมาจากไหนมายังไงบ้าง แล้วก็เหตุที่ได้มารวมตัวกันในวันนี้เป็นยังไงนะครับอ้าวสอบถามคนต้นเรื่องสวัสดีครับช่างอำนาจครับครับผมสวัสดีครับอ้าวเป็นไงวันนี้
ครับสวัสดีครับ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนี่คือ
ครับทุกปีก็คือจะมาเจาะน้ำบริจาคโรงเรียน
ครับผม
ครับผม
วันนี้มาที่โรงเรียน
วันนี้มาที่สุรินทร์
มาสุรินทร์ไทยอำนวยวิทย์
ไอ อำนวยวิทย์เนาะจำไม่ได้
ตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับคือทางโรงเรียนเขาเขาบอกว่าขาดแคลนน้ำ
ครับ ครับ ใช่
อุปโภคบริโภคนะครับ
ครับ
ประสานงานไปยังช่าง ช่างก็เลยได้พาพี่ๆน้องๆมาเยอะแยะเลยวันนี้นะครับเนี่ย
ครับผม วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่างเจาะบ่อบาดาล
ครับผมอ่า ครับ อืม
แทบจะทั่วอีสานนะมารวมตัวอยู่ที่นี่เพื่อจะเจาะบริจาคให้กับทางโรงเรียนที่นี่นะครับผม
อ่า อ่า วันนี้เนี่ยมารถเป็นสิบคันเลย
มามารถเจาะเป็นสิบคัน
อ่า แล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันในการเจาะ
อ่า ก็จะมีเสื้อหลายชุดหลายทีม
ใช่ครับผม
อ่าเช่นที่จอดอยู่นี้ก็จะเป็นทีมงานของ
อ่าทีมงานนี้เป็นของช่างตู่
ช่างตูอ่าแนะนำเชิญช่างตูเชิญช่างตูด้านนี้นะครับ
อ่าช่างตู่เดี๋ยวนี่นี่ อ่า
ด้านนี้หน่อยอ่าอันนี้ช่างตูครับผม
ครับผม อันนี้ช่างตู่
อ่า ครับผม
น้องชายแล้วก็เดี๋ยวอ่าแซม
อ่า อันมีช่างแซม
อ่า
อันมีช่างแซมด้วย
อันนี้ช่างแซม
นะครับผมอ่าอันนี้ช่างแซม
อ่า
อันนี้
อ่าน็อต
อ่าช่างน็อตช่างน็อตอ่าอันนี้ครับผม
อ่า อันนี้ช่างน็อตแล้วก็นู่น
นี่
หลายๆช่างครับผมวันนี้มารวมตัวกัน
นี่
นี่
มีหลายช่างเชิญครับเชิญครับมีท่านไหนบ้างวันนี้
อ่าช่างตามช่างเล่มา นี่ครับ
นี่ครับ อืม
ครับ
อ่า หลายๆคนเลยเป็นทีมงานครับ
เออ นี่
อันนี้คือเรามาด้วยใจ
เรามาด้วยใจ
อ่า ไม่มีโรงเรียนไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ
อ่า วันนี้เราอยากจะทำเพื่อ
ทำเพื่อสังคมส่วนหนึ่งก็คือส่วนหนึ่งกำไรที่เราได้จากการเจาะน้ำหรือลูกค้าคนไหนที่อุดหนุนทีมงานเรานะเจาะน้ำบาดาลหรืออุปกรณ์โซล่าเซลล์
ครับผม ครับ
เราก็ส่งคืนแก่สังคมนะครับผม
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นการรวมช่างเจาะครั้งแรกในประเทศไทยที่เกิดขึ้นแบบนี้รวมตัวกันเยอะขนาดนี้
อ๋อ อืม อันนี้นี่คือช่างตู
ช่างตู
อันนี้ช่างตู
ครับ
อันนี้เป็น
ช่างเล่
ช่างเล่จากอุบล
อ่ะ อันนี้หนุ่มหล่อเมียหนุ่มเมียสวยเนี่ยช่างเล่เมียงามเนี่ยเรียกช่างเล่เมียงาม
อันนี้เน้นพิเศษใช่ไหมเนี่ย
อันนี้พิเศษเลยวันนี้เมียงามอันนี้ช่างตามรูปหล่อ
อันนี้ช่างตาม อันนี้จากไหนครับ
อันนี้บุรีรัมย์
จากบุรีรัมย์
เนี่ย
ช่างนี้ครับจากชุมพวงครับผม
จากชุมพวง
จากชุมพวง
โอ้ มาไกลเลย
อันนี้
ช่างแซมครับผมจากสุรินทร์นี่แหละครับ
ครับผม ช่างแซมอันนี้สุรินทร์ครับ
จากสุรินทร์นี่นะครับ
จากสุรินทร์เหมือนกัน
ช่างน็อตบ้านนานะครับ
อันนี้คงจะคุ้นหูคุ้นตากันอย่างดี ทั้งเสียงทั้งหน้าตา
ได้
น็อตบ้านนา อ่าช่างตาสุรินทร์อันนี้ก็คือทีมงานที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับ
ครับ
วันนี้อย่างที่บอกไม่ไม่ได้มีการมารับจ้างไม่ได้มีการมาอะไร
ไม่มีครับ
แต่มาด้วยใจทุกๆคน
มาด้วยใจทุกคนแล้วก็เราก็มีเลี้ยงโรงทานด้วยติดปั๊มน้ำติดแผ่นโซล่าเซลล์ไว้เรียบร้อยเลย
อ่า อ่า อืมมอบทุนการศึกษามอบอุปกรณ์กีฬา
ครับมอบทุนการศึกษาทุกอย่าง
อืมคิด
อุปกรณ์กีฬาด้วย
อืมทำไมทำไมถึงคิดอยากจะทำกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมาครับ
ก็หนึ่งก็คืออยากจะนะครับผมอยากให้เพื่อนๆน้องๆนะครับอยากให้นะครับผมคนไหนที่อยากเจาะน้ำบาดาลมองช่างเจาะในแง่ดีบ้างนะครับผมเพราะว่าช่างเจาะส่วนใหญ่จะแง่ลบส่วนใหญ่
อ่า ครับผม ทำไมอะครับ
ก็นะครับผมหลายปัจจัยนะเราก็พยายามจะสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับผมอย่างทีมงานผมตรงนี้ก็คือมาตรฐานแน่นอน
อืม อันนี้คือถ้าเกิดว่าไปเจอทีมงานอย่างเงี้ยหน้าตาแบบนี้ไป
ไป
รับรองเลยว่ามาตรฐานใช่ไหม
นี่ครับต้องอย่างนี้เลยรับประกันไม่มีทิ้งงาน
อ่า สโลแกน
อย่างวันนี้
สโลแกนคือ
ไม่ได้น้ำมันไม่กี่ตังค์
ไม่ได้น้ำไม่คิดตังค์
ครับ
อ่าก็จะเป็นแบบนั้นคือท่านไม่ต้องห่วงเจาะห้ารูสิบรู
เรื่องจริง อ่า
ถ้า
ไม่ต้อง
ถ้าไม่ได้น้ำนี่ไม่คิดตังค์เลย
ไม่คิดตังค์เลย
อันนี้คือทีมงานมาตรฐานครับที่เราที่เราคัดมาให้พี่น้องได้เห็นว่าถ้าในกรณีที่ไปเจอทีมช่างทีมชุดนี้เนี่ยไว้ใจได้
อ่า ไว้ใจได้เลยครับ
การันตีโดยอำนาจโซลาร์เซลล์เนาะ
เอาแล้วใช่ครับผม
อ่าถ้าถ้าไม่ดีพอเนี่ยคงจะไม่ได้มายืนด้วยกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
และที่สำคัญที่สุดต้องมีใจในการที่อยากจะมาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้
ใช่ครับผม
ส่วนหนึ่งกำไรที่มันเกิดจากการเจาะบาดาลเรามาลงเพื่อน้อง
เออมามา
ลงเพื่อสังคม
มาคืนแก่สังคมส่วนหนึ่งนะครับผม
อ่า ครับผมวันนี้เห็นว่าจะมีกีฬาสัมพันธ์แล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยเนาะ
ใช่ครับผมกิจกรรมเยอะ
อืมถัด ถัดจากเจาะตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะเป็นการติดปั๊ม
ติดปั๊มติดแผ่นโซล่าเซลล์
อ่า ติดแผงโซลาร์เซลล์ให้ด้วยอ่าคงจะต้องรอดูนะอันนี้เป็นถือว่าเป็น
ครับ
title นะครับเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นการมอบอุปกรณ์กีฬามอบทุนการศึกษาโดย
ครับผม ได้
ทีมงานทุกๆท่านที่มาในวันนี้
ครับทุกคนทุกคน
นะครับแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังหลายๆท่านที่กำลังทำงานอยู่เนาะ
อ่าใช่
ตรงนี้นะครับโอ้โหเต็มเลยนะครับมา
อันนี้ก็ทีมงานเราทั้งนั้นนะ
ร่วมด้วยช่วยกันเยอะเลย
เยอะเลย
นะครับเป็นแบบนี้เลย
ครับผม
นะครับก็
อ่ามารวมตัวกันตรงนี้หน่อยมานี่
เนี่ยอันนี้อันนี้คือทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือมาร่วมด้วยช่วยกัน
มา เนี่ย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมงาน
ครับทีมงาน
อ่า
คือทีมงาน
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลังที่
อ่า
เวลาได้เห็นในน้ำใสๆคือต้องมีเขา
ครับผม มีเขาต้องมีเขาเลยเนาะ
ใช่
อ่าอันนี้คือทีมงานครับที่เป็นทีมงานช่างเจาะบาดาลวันนี้
ครับ
ถือว่าเป็นการรวมกันครั้งแรกในประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ถ้าที่ช่างเจาะมารวมกันเยอะขนาดนี้
ครับผม
น่าจะเป็นหลักร้อยคน
โอ้
อ่ะร้อยคน
นอกเหนือจากนี้ทีมแม่บ้านก็จะทำอาหารเนาะ
อ่าใช่แล้วอ่าชุดแม่บ้านก็ทำโรงทานแจกวันนี้นะครับ
ครับผม อันนี้เรามาอยู่หน้างาน
ครับผม
นะครับอันนี้ลงได้กี่เมตรแล้วครับนี่
อันนี้ลงไปได้สามสิบเมตรแล้ว
อ่าลองลองไปดูหน่อย
อ่า
อันนี้เป็นเป็นการวิเคราะห์ชั้นดิน
ใช่ใช่เราจะเก็บหน้าดินแต่ละชั้น
ครับ
นะเราจะรู้ว่าน้ำบาดาลเราเป็นแบบไหนหน้าดินเป็นแบบไหน
ครับ
เก็บข้อมูล
แสดงว่าแต่ละพื้นที่นี่ก็จะมีข้อมูลอยู่ในหัวอยู่แล้ว
ใช่ครับเราจะเวลาเราไปเจาะบ่อหลังเราจะมีข้อมูลในการเจาะ
ครับ แต่ละชั้นดินแต่ละที่เหมือนกันไหมครับ
ใช่แต่ก็แต่ละพื้นที่หน้าดินไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างที่ที่สุรินทร์เนี่ยมันจะเป็นหินแล้วส่วนใหญ่
ครับ
เป็นหินนี่แข็ง น้ำจะอยู่ลึกหน่อย
อ๋ออันนี้คือได้น้ำแล้วใช่ไหมครับนี่
ได้น้ำแล้วนะครับผม
อ่า รู้สึกว่าช่างไปเจาะบริจาคที่ไหนเนี่ยแป๊บเดียวนะน้ำแตกตลอดเลย
ใช่ ใช่ใช่คนคนน้ำแตกง่าย
แต่พอไปเจาะจริงๆอ่ะสองสามร้อยเมตรไม่ได้น้ำ
ไม่ได้ตังค์เขา
มาเจาะบริจาคที่ไรเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเนาะ
ใช่ครับผมดวงเราดีครับเราทำด้วยใจเทวดาเห็นใจเขาให้ง่าย
อืม รถทีมงานมีทั้งหมดกี่คันครับ
รถทีมงานผมมีอยู่ในเครือข่ายตอนนี้น่าจะร่วมยี่สิบคัน
อ่าเดี๋ยวเราไปดูรถทีมงานก่อนปะ
อ่ะครับผม
อ่ะอันนี้ก็คือบริเวณที่รถที่จอดมาร่วมงานกันบริเวณสนามโรงเรียนในวันนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นี่ครับแล้วก็จะเป็นทีมงานทุกๆท่านนะครับ
ครับ
เริ่มต้นจาก
อันนี้
ช่างน็อตอ่าช่างน็อตอ่าอันนี้เป็นช่างเด่นมีรถแห่น้ำแม่นวะจอแล้วคันน้ำแตกแห่พร้อม
<laughs>
อันนี้นะครับพี่ตู่ของเราช่างตู่ของเราอย่าไปโยงอย่างอื่นนะ
อืม <laughs>
อันนี้ อันนี้ช่างเต้ครับผม ช่างแซมครับ ช่างชาติ ทีมช่างแซม ช่างตามครับผม ช่างเล่ครับ ช่างต้าครับผม อ่านะครับเมื่อท่านไปเจอหน้างานแล้วก็เจอทีมช่างชุดนี้ครับก็อย่างที่บอกว่าทีมนี้เขาจะมาตรฐานในเรื่องของการเจาะบาดาลนะครับถ้าไม่คิดน้ำก็ไม่คิดถ้าไม่มีน้ำเนี่ยจะไม่ไม่คิดตังค์นะครับแล้วก็ทีมงานทุกอย่างคือเนี่ยครับรับ
ไม่มีน้ำไม่คิดตังค์ ใช่ ครับ
ประกันการันตีเป็นทีมงานเดียวกัน
ทีมงาน
อ่า
ของอำนาจโซล่าเซลล์กับน็อตบ้านนาเป็นทีมงานเดียวกันทั้งหมดเนี่ย
ครับผม ครับผม
ประกันได้เลยว่าเราจะไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนในการเรื่องเจาะบ่อบาดาล
อืม ครับผม
ไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์
บางครั้ง อ่าช่างอำนาจจะรับงานถ้าในกรณีที่มีแถวอุบลก็จะโยนให้
อ่าใช่อ่ะอย่างช่างเล่อยู่อุบล
ช่างเล่อ่า อ่าช่างเล่
อ่ะช่างตามนี่อยู่บุรีรัมย์นี่ช่างตูเมียเยอะนี่อยู่โคราชอย่างเงี้ย
ครับผม ทุกที่เนาะ
ทุกที่ครับผม
อ่าฮะ
อยู่ทุกที่เนี่ย
<laughs>
คนหลายเมีย
มีอยู่ทุกที่แล้วก็มีเมียทุกที่ด้วย
ครับ ใช่
อืมอ๋อ
เราจะมีทีมงานที่มาตรฐานแน่นอน
ครับผม
นะไม่ต้องกลัว
อืม สุดท้ายวันนี้ก็ มารวมกันจนได้ครับก็คือน่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกนั่งที่ที่เกิดจากการรวมทีมช่างบาดาลเยอะที่สุด
ใช่ครับผมน่าจะครั้งแรกของประเทศไทย
อืม อืมแล้วก็ครั้งต่อๆไปเราก็จะมีคาราวานแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครั้งแรก มีใช่ครับเราจะมีบริจาคอ่ะเรื่อยไป
ครับ อืม
ตราบใดที่อ่าท่านจ้างเราเจาะน้ำบาดาลเราก็จะมีทุนมาบริจาคแบบนี้
ครับผม อ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าเมื่อใดก็ตามที่ทีมงานนี้ได้ทำงานครับก็จะมีส่วนหนึ่งในการที่จะคืนกำไรมาสู่สังคมเนาะเป็นแบบนี้นี่ครับวันนี้ก็
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวรอดูปั๊มบาดาลติดโซลาร์เซลล์แล้วก็มอบอุปกรณ์กีฬา
ใช่ ใช่ครับผม
อืมเนี่ยครับรถทีมงานมาเนี่ยทั้งหมดเลยครับมาจอดอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะยังไม่ได้มาทั้งหมด
อ่า อันนี้แค่ส่วนหนึ่งของของรถเจาะของทีมงานเรา
ครับผม
นะเจาะลึกห้าร้อยเมตรสามร้อยเมตร สิบยี่สิบเมตรเจาะได้หมด นะครับคันนู้นจะเจาะได้เป็นห้าร้อยเมตรสำหรับใครที่อยากเจาะลึกๆระบบโรงงาน
อืม โอ้ไอไอทางนู้นใช่ไหมครับนุ่นไอที่ติดกับรถแห่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
มีหน้าถึงมีรถแห่มาด้วยห้าร้อยเมตรเลยโอ
<laughs> ใช่
้ ของช่างตู่นี่สโลแกนก็คือ แข็งใหญ่ยาวแตกไว
เออแข็งยาวๆแตกไป
<laughs> น้ำแตกไว <laughs> อ่าพอแตกเสร็จปุ๊บถ้าอยากทำแท้งก็มาหาคนนี้
มาหาคนนี้ช่างน็อต
อ่าคนนี้ถนัดทำแท้ง
ครับผม
<laughs> ครบทีมงานเลยโอเค วันนี้เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางทีมอ่าเขาเรียกว่าสมาคมเจาะบาดาลแห่งประเทศไทยเนาะได้มารวมตัวกันในวันนี้แล้วก็ทำกิจกรรมดีๆขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งแทนเด็กๆครับผม
ใช่ครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับทีมงานคุณภาพครับนี่ครับโอเคเลยครับขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ